ต้นดกมากนะคะแอปเปิ้ล เปิ้ลสามรสนะคะ ดกมากเต็มต้นเลย ตรงนี้ก็มีนะ แอปเปิ้ลจากสวนหลังบ้านนะคะ เปิ้ลสามรสนะคะ อร่อยมากนะคะแอปเปิ้ลต้นนี้ วันนี้เก็บแอปเปิ้ลจากต้นสวนหลังบ้านนะคะ จะทำแอปเปิ้ลเค้กนะคะ แอปเปิ้ลที่สวนหลังบ้านเรานะคะแอปเปิ้ลสามรสนะ อร่อยมากนะเก็บใหม่ๆนะ เก็บใหม่ๆจากต้นนะ แอปเปิ้ล ธรรมชาตินะคะเราไม่ได้ ฉีดยาไม่ได้ใส่ ปุ๋ยมันออกดอกออกผลทุกปีนะคะ เปิ้ลที่บ้านเรานะที่นอร์เวย์นะ ทีนี้เราจะ ทำแอปเปิลเค้กกันนะคะ วันนี้เราจะทำแอปเปิลเค้กนะคะ แอปเปิลเราก็ปอกเปลือกไว้แล้วนะคะเราจะหั่นแล้วก็มีส่วน ประกอบก็มีแป้ง หนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำตาล ไข่สามฟองนะคะ แล้วก็ เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ แล้วก็นม วานิลาซอส เนยแล้วก็ อบเชยคาแนนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะ แอปเปิลเราก็เก็บจากสวนหลังบ้านเรานะคะแอปเปิลสามรส มาเรามาทำเค้กแอปเปิลกันนะคะ วันนี้เราจะทำแอปเปิลเค้กนะคะ แอปเปิลเราก็ปอกเปลือกไว้แล้วนะคะ เราจะหั่นแล้วก็มีส่วน ประกอบก็มีแป้ง หนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำตาล ไข่สามฟองนะคะ แล้วก็ เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ แล้วก็นม วานิลาซอส เนยแล้วก็ อบเชยคาแนนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะ แอปเปิลเราก็เก็บจากสวนหลังบ้านเรานะคะแอปเปิลสามรส มาเรามาทำเค้กแอปเปิลกันนะคะ เอาเค้กเข้าเตาอบแล้วนะคะ เราจะอบประมาณ สามสิบห้านาทีนะคะ ใช้ไฟแรงหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เรามารอชิมกันนะคะ เปิดเค้กเราสุกแล้วนะคะ นี่เราจะแกะออกจากเฟรมนะคะ จากพิมพ์นะคะ เปิดเค้กเราสุกแล้วนะคะ นี่เราจะแกะออกจากเฟรมนะคะ จากพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แอปเปิลเค้กเรา หอมมากนะคะ แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะคะไอศครีม ตักแอปเปิลเค้กกินกับไอศครีมนะคะ แล้วมี กาแฟดำด้วยนะคะกาแฟสดนะคะ
ที่เคยรักเคยจาก กล้ำกลืนแต่น้ำตา ในฤทัยมนมอง รองแต่ความช้ำหน้านี้หน้าหนาวสาวคร่ำครวญในหัวอกรันจวนปวดใจทุกคืนกลืนกล้ำ อ่อนนั้นผูกพันสัญญาหวาน รักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทราเหน็บหนาวร้าวฤดี อ้อมกอดพี่อบอุ่นและมีความหมาย ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ไม่รู้จาง เคยมั่นหมายกลับกลายใจ หน้านี้หน้าหนาวสาวหนาวจริง หนาวลมหายไป อิงหนาวใจ
แอปเปิ้ลเค้กอร่อยมากนะคะ
อกเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา